สวัสดีครับ ตักตาย <laughs> ยามเย็นนะฮะเนี่ย ตังหลังนี่ก็ วันนี้ได้มีโอกาสมาละปูนนะครับ ก็ มาผ่อสวนกล้วยนะครับ <laughs> จริงๆแล้วเป็นสวนโกโก้นะฮะ <laughs> แต่ตอนนี้กลายเป็นสวนกล้วยไปแล้วครับ กล้วยน่าจะได้ขายก่อนแล้วนะฮะเนี่ย กล้วยงามเหลือโกโก้เนาะ <laughs> โกโก้ก็ยัง ต้นบางต้นกับต้นน้อยอยู่เนาะ นะฮะ นี่กำลังงามนะครับ ก็หยุด 3 วันเนาะ ไม่ได้ไปเชียงรายวันนี้ก็เลย ได้มาที่ สวนกล้วยและโกโก้ <laughs> ต้นนี้เป็นโรคใบไหม้นะครับ นะฮะ เดี๋ยว วันพุธจะเอา ไตรโคเดอร์มามาฉีดนะครับ พุกมะเจ๊าเนาะ เอามาฉีดนะฮะ เพื่อ ทำให้โรคใบไหม้นี่หายไปนะครับ วันนี้ก็มาตัดหญ้า ในส่วนที่เหลือติดก่อนนะครับ ตัดละไว้หมดแล้วสักกำนะฮะ ติดนี้ก็มาซ้ำต่อ <laughs> ตั้งหลังให้มันบ่ค่อยงามเท่าใดนะครับ เพราะว่าปลูกทีหลังเนาะ นี่ตะวันใกล้จะตกดินแล้วนะครับ ยังต้นน้อยอยู่ครับ กล้วยก็ยังต้นน้อยอยู่เพราะปลูกทีหลัง นะฮะ ลอดหลัง ต้นโกโก้ก็ต้นน้อยอยู่นะครับ ใครได้หน่อกล้วยก็เอิ้นมานะครับ เนาะ ขายหน่อละ 25 บาท <laughs> ใบกล้วย กาบเฒ่าๆ ของนี่เฮาก็ ตัดแต่งให้สักหน่อยนะครับ ไม่ปาดออก กาบกล้วยก็นี่แหละครับ ตัดเป็นชิ้นๆ เอาคลุมรอบๆ ต้นโกโก้นะครับ เพื่อรักษาความชื้น นะครับ ต้นที่ ใหญ่แล้วก็มีฮะ เนี่ยสูงเปียงอกเลยนะครับเนี่ย ต้นที่งามก็งามนะฮะ ต้นที่บ่ค่อยงามก็มี <laughs> ต้นนี้ก็เนี่ยฮะ เถิงเนิงอยู่เนี่ยครับ วันพุธจะเอาไม้ไผ่มาค้ำเนาะ เนี่ย อันนี้ก็น้อยอยู่นะครับ อย่างต้นนี้ก็เริ่มแตกแล้วฮะเนี่ย แตกกิ่งเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ากิ่งนะครับ นะฮะ แตกกิ่งเป็นแขนงเนาะ ออกไป ว่าโกโก้มันออกหน่วย มันบ่ใจ้ออกตี้ยอดนะครับ มันออกตะโม รอบๆ แถวๆ นี้นะฮะ กิ่งอย่างเงี้ย ตากิ่งพวกเนี้ย ดอกมันจะออกแถวๆ นี้ แล้วหน่วยมันก็จะติดหลมหลุดหลมหลุดรอบๆ อย่างหน่วยบะกล้วยเตดนะครับ อย่างต้นนี้ก็เริ่มแตกกิ่งแล้วนะฮะ เพราะว่าคราวที่แล้ว ตรงยอดเนี่ยมันโดนแมงกิ๋นเนาะ แล้วเราก็ตัดยอดออกแล้วก็หื้อมันแตก ตอนนี้มันแตกหลายกิ่งมากเลยนะฮะเนี่ย นี่ฮะเนี่ย ให้มันเริ่มใหญ่สักหน่อย เราก็อาจจะเหลือแค่สักสามกิ่ง ใหญ่มาก <laughs> แต่ว่าแตกหน่อออกเยอะมากนะฮะเนี่ย จะได้ขุดออกอยู่นะครับ เนาะ มันเหลือสัก 3 ถึง 4 หน่อต่อต้นนะครับ แล้วเดี๋ยวใบเหลืองๆ แห้งๆ มันนี่ก็ตัดออก เอามาคลุมโคนต้นนะครับ ตัดมาคลุมเจี้ยเนาะ รอบๆ ต้น ก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับ เนี่ย มีประโยชน์ทุกอย่าง <laughs> ตะวันก็เริ่มตอนนี้ตกดินแล้วนะครับ ลมสุยๆ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ